สวัสดีครับ พบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้เราจะมาแฟลช EC นะครับ หรือบางท่านเรียกว่า IO นะครับ เป็น เบอร์นะครับ IT8226E นะครับ-128 นะครับ โค้ด BXA นะครับ เป็นของ ตัวนี้เป็นของ Lenovo นะครับ พาสบอร์ด NMB 191 นะครับ รุ่นก็จะเป็น Y520 นะครับ เราจะมาแฟลช EC กันนะครับ วันนี้ ด้วยเครื่องแฟลช UK นะครับ ครับ ตอนนี้ผมต่อ pin แพรเข้าไปแล้วนะครับ จะเป็นแพรความห่างของช่องไฟระหว่างซ็อกเก็ตนะครับ อยู่ที่ 0.8 นะครับ เราก็ต้องใช้สายแพร 0.8 นะครับ ผมใช้ 30 pin ขนาดความห่างของ pin เนี่ยก็คือ 0.8 มิลนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วใน ซ็อกเก็ตมันจริงอ่ะก็คือ 32 นะครับ 32 แต่แพรที่มีแค่ 30 ก็ใช้แค่ 30 นะครับ ก็ใส่ตำแหน่งตั้งแต่ขา 1 จนถึงขา 30 นะครับ ขา 31 กับขา 32 เราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าผมดูใน วงจรนะครับ เนี่ยครับ ก็คือ 31 32 นี้ มันก็คือตัว KS 09 กับ KSI 7 ซึ่งมันก็ อยู่ที่ขา 4 แล้วก็ขา 5 อยู่แล้วนะครับ ก็เลย คิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ก็ใช้แค่ 30 พินนะครับ ทีนี้ก็ต่ออีกฝั่งหนึ่งก็ที่ช่อง 0.8 เหมือนกันนะครับ ถ้าช่องข้างบนนี้ก็คือช่อง 1 มิลนะครับ ก็ใช้ช่องนี้นะครับ ช่อง 0.8 แล้วก็ต่อสาย กาวนะครับ สายกาวเชื่อมมาทางเข้าที่ USB ของบอร์ดนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ลงไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เส้นสีขาวนะครับ
เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมี
หลังจากนั้นนะครับ ก็เปิด
แค่โชว์
โปรแกรมแฟลชนะครับ ขึ้นมานะครับ
ก็แค่แบบเราวางอะไรไม่ถูกนะครับเรามีอะไรที่เซเลแล้วก็สามารถมาวางมุกวางอวดได้นะครับเหมือนเป็น
โปรแกรมแฟลชนี่ครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้
มาโชว์เลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้อยู่แล้วนะมันจะเป็น
เสียงหน่อย
แบบความภาคภูมิใจของเราเลยนะครับที่เราใช้
ก็เลือกนะครับ
นะครับอันนี้ก็
นี่เป็นเบอร์ ITE นะครับ 8226E นะครับ แล้วก็เลือก ITE นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือกไปที่พาสบอร์ดของเรานะครับ เป็น NM-B 191 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น 32 pin ช่างมันนะครับ เราเลือกลงไปเลยนะครับ แล้วตัว FFC ตัวนี้ให้เราเลือก pin ของมันนะครับ ก็คือ 32 pin นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น A size นะครับ จากนั้นก็กดที่คำว่า send นะครับ กดมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับว่า 32 pin pin 1อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้โอเคเราก็โค้ดมันไปนะครับ จากนั้นก็ให้ติ๊กที่ตัวนี้นะครับ Check Connection นะครับ มันจะบอกว่า 5 วินาทีให้เราเปิด supply นะครับ เราก็นับ 1 ถึง 5 จากนั้นเราก็กดเปิด supply นะครับ ถ้าไม่ทันนะครับ เราก็กด เช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเจอเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับ supply เลย นะครับ กดเช็ค ทีนี้มันก็จะเจอแล้วครับ เป็นเบอร์ 8226 นะครับ เราให้ดูดไฟล์เก่าเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะอ่านไฟล์เก่า แล้วก็มันก็จะถามว่าคุณจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เลือก ตำแหน่งปลายทางไปนะครับ ก็เป็น Lenovo นะครับ พาสปอร์ตนี้ เราก็จะเก็บมันเข้าไปในตัวนี้ นะครับ มันก็จะทำการอ่านนะครับ นี่ก็คือ complete แล้วครับ ก็คือเสร็จละ ถ้าเราอ่านแค่นี้ก็เสร็จนะครับ แต่ผมจะเขียนนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยน EC เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเขียน เราก็หา ไฟล์ EC นี่ผมก็โหลดมารอไว้แล้วนะครับ ก็คือ EC ROM ไฟล์ 128K นะครับ ผมก็จะแฟลชไฟล์นี้เข้าไปนะครับ ผมก็ เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็ทำการลบ ไฟล์เก่าออกนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะ write ไฟล์ใหม่ลงไปนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังเขียนอยู่นะครับ เครื่องแฟลชที่ผมใช้เป็นเครื่องแฟลช UK นะครับ ก็ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีเครื่องแฟลชอีกตัวหนึ่งก็ใช้ง่ายเหมือนกันก็เป็นของตุรกีนะครับ ก็จะใช้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ ใช้ของ UK นะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาเครื่องแฟลช ประมาณนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับ ผมสั่งเข้ามา ให้ได้นะครับ ได้ 78 80% แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จมันก็จะ complete นะครับ ตอนนี้มัน verify ก่อนนะครับ เช็ค นี่คือ complete แล้วนะครับผม ก็เป็นอัน flash EC เสร็จแล้วนะครับ ท่านไหนที่ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ